สวัสดีเด้อค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบกับสุอีกเช่นเคยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้จะพาเพื่อนๆมากินขนมค่ะ ขนมข้าวต้มหัวหงอกใบเตยค่ะเพื่อนๆ ยังบ่ทันได้กินให้เพื่อนๆได้เบิ่งเลยนี่ค่ะ น่ากินมากๆเลย สุเฮ็ดวิธีทำให้เพื่อนๆได้เบิ่งซื่อๆ แต่ว่ายังบ่ทันได้กินโชว์เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สุกะ สุเฮ็ดทิ้งไว้แล้วก็เอาแช่ตู้แช่แข็งไว้ค่ะเพื่อน แล้วก็มื้อนี้ก็เลยคิดว่าอยากกินเนาะค่ะเนาะ ก็เอาออกมาละลายแล้วก็ใส่ไมโครเวฟแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะเพื่อนนี่ แล้วก็อุ่นบักพร้าวเนาะค่ะ บักพร้าวสุก็มีแยก สุแยกกับตอนสุเอาจะแช่ตู้ไว้ สุก็เอาแยกก่อน มาเด้อค่ะ มากินนำกันค่ะเพื่อน นี่เด้อค่ะเพื่อน เห็นบ่ ไส้กล้วยเนาะ กับถั่ว ถั่วดำค่ะเพื่อน มาเด้อค่ะ มากินนำกัน <laughs> มันบักพร้าวค่ะเพื่อนๆ มันบักพร้าว หอมใบเตย หวานกล้วยนิดๆค่ะเพื่อน นี่เด้อค่ะเพื่อน สุจะกินกับงาคั่วเนาะค่ะ คลุกใส่กับน้ำตาลเนาะค่ะเนาะ สุจะโรย มันจั่งสิหอม เพราะว่ารอบที่แล้วสุกินอะ อร่อยมากๆเลยค่ะนี่เพื่อน โรยใส่ สุว่าโรยใส่เบิดก็ดีเหมือนกันนะ จะได้กินง่ายๆด้วยเนี่ย เดี๋ยวสุจะโรย มันจะได้หอมๆเนาะค่ะเนาะ หอมงา สุผสมงาขาวงาดำใส่ลงไปนำกันเด้อค่ะเพื่อนนี่ ใส่ตามที่ต้องการเนาะค่ะเนาะ ชอบแบบใดก็เอา สุว่าขั่วงาผสมกับน้ำตาล เอามากินอร่อยที่สุดค่ะเพื่อนจริงๆ หรือว่าเพื่อนๆจะนึ่งถั่วซีก ถั่วเหลืองอะค่ะเพื่อน แล้วก็เอามาโรยคลุกใส่กับน้ำตาลก็อร่อยเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวมายังมานี่ลองเฮ็ดสูตรนั้นเลย คลุกแบบนั้น เขาว่ามันก็อร่อยเหมือนกัน แต่ว่าสุเอาอันนี้ก่อน เพราะว่าสุมีอันนี้เนาะค่ะเนาะ แบบเบิ่ง อร่อยที่สุดในโลกเลย <laughs> นานๆได้กินทีเพื่อน มันฟินอะ มันเหมือนอยู่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะ อยู่เมืองไทยเราอยากกินเราก็ซื้อได้กินเลย อยู่เนี่ยมันต้องเฮ็ดเองค่ะเพื่อน เฮ็ดเองแล้วก็ยามเราเฮ็ดมันก็นานๆได้กินทีไง มันก็เลยแบบอร่อยเป็นพิเศษ สุเชื่อว่าเพื่อนๆที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนเนาะค่ะเนาะ ก็มีความรู้สึกคล้ายๆกันกับสุนี่แหละค่ะ อยากกินอิหยังที่แบบมันบ่ค่อยได้กิน ยามได้กินทีหนึ่งก็มันฟินอะ <laughs> อันนี้คือสุเอาออกมาสามชิ้นค่ะเพื่อนนี่ สามชิ้นก็ถือว่าหลายเติบอยู่เนาะค่ะ หอมมัน หอมงาคั่ว อร่อยมากๆเลย กินเบิดนี่สงสัยสูสิกินข้าวแลงบ่ได้ค่ะเพื่อน นี่ขนาดแค่สามชิ้นเองนะเนี่ย ตัดออกมาแล้วก็ได้หลายเติบอยู่อะ เพราะว่าสูเฮ็ดชิ้นใหญ่มากๆเลย เอาละเด้อค่ะเพื่อนๆ จริงๆอะ สูก็กินเบิดได้เนาะค่ะเพื่อน สูย้านกินข้าวแลงบ่ได้ นี่ก็บ่าย 3 แล้วค่ะ เดี๋ยวสูจะเก็บเอาไว้กินตอนเบิ่งทีวีเนาะค่ะเนาะ เป็นของว่างไปเนาะค่ะ เดี๋ยวสูจะลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวกลับมาพบกับสุใหม่ในวิดีโอหน้าเนาะค่ะ สำหรับวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ